สปีชเธอก็ยาวแล้วก็มีวรรคทองเนี่ยอยู่หลายช่วงด้วยกันนะคะ
พรรคนี้โดนรัฐประหารมาแล้วสองครั้ง ถูกยุบพรรคไปแล้วสองพรรค กรรมการบริหารพรรคถูกตัดสิทธิ์เกือบสองร้อยคน ปลดนายกรัฐมนตรีที่มาจากการเลือกตั้งถึงหกคน โดยที่ผู้ที่ก่อรัฐประหารไม่ต้องคดี แต่ผู้ก่อตั้งพรรคนี้ถูกจองจำ
คืนนี้เป็นคืนเดือนแรม
มีความพยายามนะครับในแสดงในการแสดงรัฐประหารสำหรับคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยนั้น ผมคิดว่าเอาไว้เป็นเครื่องมือนะครับตบตาประชาชนเรียกร้องความสงสาร
ถ้าพรรคเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ พรรคเพื่อไทยสูญพันธุ์ไปนานแล้วค่ะ
ใช้เวลาสองปีหมกมุ่นอยู่กับการแก้ปัญหาคุณทักษิณคนเดียวอ่ะอย่างนี้มันเป็นธรรมหรือไม่และอย่างนี้เลยหรือที่บอกว่าโอ้น่าสงสารมากเราถูกกระทำจากรัฐประหาร
เดี๋ยวเราจะได้มาชำแหละวลีของทางคุณแพน เอ่อ จะไปบอกพานทองแท้ซะแล้วค่ะ คุณแพทองธารกันหน่อยนะคะ ว่ามี มีประเด็นอะไรที่เราน่าจะจับตาแล้วน่าสนใจน่าโฟกัสกันบ้างนะคะ จะได้พูดคุยเรื่องนี้ค่ะ กับรองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์โอฬารถิ่นบางเตียวจากมหาวิทยาลัยบูรพา
คือถ้ามองในฐานะผู้นำพรรคนะครับถ้ามองในฐานะนะครับหัวหน้าพรรคต้องยอมรับว่าเธอก็มีความพยายามนะครับในแสดงในการแสดงภาวะผู้นำในภาวะที่พรรคอยู่ในภาวะวิกฤตถดถอยอันนี้ส่วนนี้ก็ต้องชื่นชมแต่เนื้อหาสารที่นะครับเธอสื่อสารออกมานั้นนะครับผมคิดว่าสังคมก็เกิดคำถามนะครับอย่างกว้างขวางไม่ว่าจะเป็นเรื่องนะครับเธอถูกกระทำพรรคถูกกระทำจากรัฐประหารมันมีความย้อนแย้งอะครับ
อืม อืม อืม
มันมีความย้อนแย้งกันมากๆก็คือถ้าเราดูนะครับรัฐบาลพรรคเพื่อไทยตั้งได้คุณเศรษฐาเป็นนายกได้นี่นะครับเกิดขึ้นจากคณะรัฐประหารที่เธอปฏิเสธณวันนี้เช่นเดียวกันนะครับคุณพ่อของเธอนะครับที่กลับมาประเทศไทยนี้ได้ก็เป็นผลพวงมาจากคนที่ก่อการรัฐประหารนะครับ
อืม อืม
และที่สำคัญนะสองปีที่รัฐบาลเพื่อไทยมีอำนาจตั้งแต่คุณเศรษฐาจนถึงคุณแพทองธารทำไมไม่คิดแก้ปัญหารัฐประหาร
อืม
รัฐประหารสำหรับคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยนั้นผมคิดว่าเอาไว้เป็นเครื่องมือนะครับตบตาประชาชนเรียกร้องความสงสารทุกครั้งนะครับทุกครั้งเลยนะครับที่มีปัญหาพรรคเพื่อไทยจะบอกว่าเป็นผลพวงจากรัฐประหารแต่ไม่เคยคิดสำนึกสำนึกสำเนียกเลยว่าทุกครั้งที่มีอำนาจก็ไม่เคยทำลายกระบวนการรัฐประหาร
อืม
พร้อมยินดีรับใช้พร้อมยินดีเป็นส่วนหนึ่งของคณะรัฐประหารข้อความเมสเสจการสื่อสารแบบนี้ผมอยากจะวิงวอนนะครับให้ ทีมที่ปรึกษาของคุณแพทองธารแนะนำเธอเถอะครับว่าอย่าพูดสื่อสารทำนองนี้เลย ประชาชนเขารับรู้ประชาชนเขาเห็นพฤติการพฤติกรรมทางการเมืองของพรรคเพื่อไทย การใช้วลีนะครับใช้วรรคทองใช้วาทกรรมเดิมๆนั้น นะครับมันหลอกสังคมไทยไม่ได้หรอกครับ อย่าคิดว่านะครับคนในสังคมไทยประชาชนไทยตามไม่ทันสิ่งที่พรรคเพื่อไทยพูดเหล่านี้มันเป็นคำพูดตกขอบอะครับ
อืม เออ มันเหมือนกับว่าทุกครั้งที่เขากำลังจะเพลี่ยงพล้ำเนี่ย เขาก็จะยึดเอาเรื่องของรัฐประหารมาเรียกอะไรนะคะ ความสงสารหรือเปล่า
ใช่ครับทุกครั้งครับทุกครั้งเลยก็คือเขาคงจะมองว่านี่คือสิ่งที่สื่อสารไปแล้วจะทำให้มีพลังนะครับสำหรับแกนนำที่จะไปขยายความต่อ ส่งสารไปหาแกนนำเพื่อที่จะไปบอกกับ พี่น้องเสื้อแดง ว่าพรรคว่าตระกูลชินวัตรคุณทักษิณคุณแพทองธารถูกกระทำจากรัฐประหาร ซึ่งเป็นความไม่ยุติธรรมสำหรับเธอแต่ในขณะในมุมกลับวันเวลาที่เธออยู่ข้างอำนาจความฝ่ายอธรรม
อืม
ยืนอยู่ข้างรัฐประหารทำไมคุณแพทองธารไม่พูดประโยคเหล่านี้ออกมา
อืม
ทำไมแกนนำนะไม่พูดประโยคนี้ออกมาทุกครั้งนะนี่คือสิ่งที่ต้องเจริญสติได้แล้วว่าสังคมโตพอที่จะรู้ถึง นะครับแก่นแท้นะครับวิธีการสื่อสารของคุณแพทองธารและพรรคเพื่อไทยว่าอย่าขายสิ่งที่ตัวเองเอาไว้เพื่อที่จะนะครับแก้ปัญหาในภาวะวิกฤตอีกต่อไปไม่ดีเลยฮะการสื่อสารแบบนี้
อืม
ผมให้ถ้าถ้าเป็นเกรดนะผมให้ติด F เลยนะฮะ
ค่ะ ติด F เลยอืม
ใช่ครับถือว่าแย่มากครับก็คือเป็นนักการเมืองเนี่ยครับเราจะต้อง สะท้อนความจริงใจสะท้อนความเชื่อมั่นยอมรับข้อผิดพลาดแล้วก็สร้างนะครับ ขวัญกำลังใจทั้งประชาชนและบรรดาแกนนำแต่ไม่ใช่ใช้สิ่งที่ตัวเองเอาไว้เพียงเพื่อเรียกคะแนนความสงสารในขณะที่ตัวเองมีอำนาจกลับไม่แยแสกลับไม่ให้ความเป็นธรรมหรือ
อืม
อย่างน้อยที่สุดนะ คนที่เป็นผลมาจากผลพวงรัฐประหารที่ติดคุกติดตารางอยู่เยอะแยะถามว่ารัฐบาลเพื่อไทยเคยคิดอ่านทำอะไรเพื่อคนเหล่านี้บ้างยกเว้นนอกจากใช้เวลาสองปีหมกมุ่นอยู่กับการแก้ปัญหาคุณทักษิณคนเดียวอะอย่างนี้มันเป็นธรรมหรือไม่และอย่างนี้เลยเลยที่บอกว่า
อืม อืม
โอ้น่าสงสารมากเราถูกกระทำจากรัฐประหารแต่คนที่ติดคุกจากรัฐประหารมีเยอะแยะแต่ทำไมแกนนำในพรรคเพื่อไทยกลับลืม
อืม อืม ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่น่าสงสาร คุณแพทองธารไม่น่าสงสาร ใครน่าสงสารคะอาจารย์คะ
ผมกับคุณสมจิตและประชาชนทั้งประเทศ
เออ อืม
คือกลุ่มคนที่น่าสงสารมาก เราจ่ายภาษีนะครับเต็ม เราคาดหวังต่อรัฐบาลสองปีนี้เราไม่ได้อะไรเลยนอกจากความว่างเปล่า
อืม
ความล้มเหลวนะครับในทุกมิติ สัญญาที่เคยให้กับเราตอนหาเสียงเลือกตั้ง ไม่ได้ทำสักเรื่องหนึ่ง มุ่งมั่นอยู่เฉพาะเรื่องคาสิโน มุ่งมั่นอยู่เรื่องนะครับผลประโยชน์ทับซ้อนในพื้นที่ทางทะเลและมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องชั้นสิบสี่
อืม
เอาอนาคตของเราทั้งประเทศไปแลกกับผลประโยชน์ของคนไม่กี่ตระกูลอย่างนี้
อืม
ผมคิดว่าเรานะครับเป็นผู้ที่เสียประโยชน์และเสียโอกาส จากพรรคการเมืองพรรคนี้ครับ
อืม และด้วยความมุ่งมั่นทั้งสามอย่างที่อาจารย์พูดเมื่อสักครู่หรือเปล่าคะ เป็นสาเหตุที่ทำให้พรรคเพื่อไทยมาถึงจุดนี้ค่ะอาจารย์คะ
ผมคิดว่าคือส่วนหนึ่งก็เป็นก็เป็นส่วนหนึ่งนะแต่จริงๆแล้วมันเป็นความสะสมมาอย่างนะครับต่อเนื่องคือผมเคยคุยกับคุณสมจิตภายใต้โครงสร้างอำนาจสามขั้ว
อืม อืม
คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยดูเหมือนจะเป็นพรรคที่มีอำนาจมากณเวลานั้น
อืม
ภายใต้ในสภาวะที่ชนชั้นนำไม่มีทางเลือก แต่ผมเคยคุยกับคุณสมจิตว่าชนชั้นนำไทยเครือข่ายอำนาจทั้งหมดไม่เคยไว้ใจคุณทักษิณ
อืม
และตระกูลชินวัตรแม้สักวินาทีเดียว
อืม
แต่ที่เขาให้คุณทักษิณชินวัตรและพรรคเพื่อไทยมีความโดดเด่นและโลดแล่นในสนามอำนาจนั้นเพราะในเวลานั้นเขายังมีไม่สามารถมีตัวแทนที่เขาไว้วางใจได้
อืม
แต่วันนี้คุณสมจิตและผมเห็นแล้วว่า
ค่ะ
เขารู้แล้วว่าใครคือใครที่เขาไว้ไว้วางใจตัวจริงก็คือพรรคภูมิใจไทย
อืม
และความอ่อนแอลงของพรรคประชาชนพอเป็นเช่นนั้นเสร็จปั๊บ คุณทักษิณและพรรคเพื่อไทยจึงไม่มีความจำเป็นใดๆสำหรับสมการอำนาจของชนชั้นนำนี่แหละครับมันก็เลย
อืม อาจารย์จะบอกว่าตอนนี้คุณทักษิณกับเพื่อไทยเป็นทิชชู่ที่ถูกใช้แล้วเหรอคะ
ถูกต้องครับสำหรับผมนะไม่มีความหมายแต่ถามว่าคุณทักษิณกับตระกูลชินวัตรยังมีความสำคัญทางการเมืองมีสำหรับนักการเมืองบ้านใหญ่ที่ไม่มีความสามารถในตัวเองไม่มีทรัพยากรเพียงพอ
อืม อืม
เงินของคุณทักษิณยังสามารถถูกใช้ในทางการเมืองได้จนกว่าทรัพย์สมบัติของคุณทักษิณจะล่อยหลอลงแต่ตราบใดที่คุณทักษิณมีเงินตระกูลชินวัตรมีเงินและมีอำนาจยังเป็นที่ต้องการของบรรดานักการเมืองที่คอยเฉลี่ยอำนาจและผลประโยชน์นะครับ
อืม เพราะฉะนั้นการที่เขาประกาศแคมเปญว่าเพื่อไทยจะกลับมาเนี่ยอาจารย์คิดว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็บอกยังไงยังไงเขาไม่มีทางสูญพันธุ์แน่ๆอาจารย์คะ
คือจริงๆพรรคเพื่อไทยสำหรับผมก็เห็นด้วยนะอย่างที่บอกว่าต้องชื่นอันดับแรกก่อนที่จะ
ค่ะ อืม
วิพากษ์ก็วิพากษ์ไปแต่ชื่นชมนะในความ การแสดงภาวะผู้นำของคุณแพทองธาร พรรคเพื่อไทยนะครับเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์แล้วณเวลานี้ก็คือนะครับไม่ตาย แต่ก็ไม่โต
อืม
นะครับเพราะพรรคเพื่อไทยนั้นได้เปลี่ยน นะครับบทบาทของพรรค ก็คือถ้าพรรคเพื่อไทยเติบโตมาจากพรรคไทยรักไทย พรรคพลังประชาชนจนมาจนถึงพรรคเพื่อไทย แต่พรรคเพื่อไทยนั้นถ้าดูองค์ประกอบแล้วมันไม่ได้เป็นพรรคการเมืองของมวลชนนะครับ
อืม
มันเป็นบริษัททางการเมืองเป็นบรรษัททางการเมืองที่มีเจ้าของ และบริหารนะครับบนเรื่องของผลประโยชน์ กำไรขาดทุน แล้วก็โยนเศษกำไรบางอย่างให้กับสังคมหรือประชาชน
อืม
มันไม่เหมือนกับพรรคไทยรักไทยในอดีต ที่เราเห็นนะครับกลุ่มคนที่มีความรู้ความสามารถที่หลากหลาย แต่ตอนนี้ไม่ใช่พรรคเพื่อไทยเป็นบริษัทสมบูรณ์แล้วที่อยู่ภายใต้นะครับเจ้าของพรรคการบริหารจัดการทั้งหมดก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของเจ้าของพรรคพอเป็นเช่นนี้ปั๊บนะสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยทำให้พรรคเพื่อไทยก็ไปได้แค่นี้
อืม
จะได้สองร้อยเสียงนั้นผมคิดว่าคงจะเป็นไปได้ยากนะครับในสถานการณ์ที่มันไม่ไม่เอื้อนะครับถึงแม้จะมานะครับกอบกู้วิกฤตศรัทธาอย่างไรก็ตามแต่นะ แต่พรรคเพื่อไทยไม่เคยวิพากษ์ตัวเองเลยว่าความล้มเหลวในรอบสองปีนี้เกิดขึ้นจากคุณทักษิณ
อืม
ถามว่าพรรคเพื่อไทยกล้าไหมล่ะคนในพรรคกล้าไหมบอกนาย วี หนึ่ง วี สอง วี สาม ไอ้ความถดถอยทั้งหมดเนี่ยมาจากนายถามว่ามีแกนนำคนไหนกล้าพูดบ้างล่ะครับไม่มีหรอกครับมีแต่คนนะครับโอ้นายเรายังมีความหวังประเทศยังต้องการเราคนยังต้องการนโยบายของนายนายคือวีรบุรุษประชาธิปไตยมันมีแต่คนเอาใจ
อืม อืม
นี่คือการพูดจนทำให้รู้สึกว่าตัวเองยังมีบทบาทและมีความสำคัญนะครับในขณะที่ คุณแพทองธารต้องพูดแบบนี้แหละครับ ทั้งทั้งที่หลายๆอย่างก็พูดแล้วผมไม่เห็นด้วยนะ
อืม
แต่ต้องพูดเพราะว่าถ้าไม่พูดปั๊บเลือดมันไหลที่มันตลกร้ายคุณนะคุณสมจิตตูนนะประประกาศรายชื่อสสคนหนึ่ง
ค่ะ เออ
ขณะสสคนนั้นไปเปิดตัวอีกพรรคหนึ่ง
ค่ะ
วันนี้แกนนำนะครับคนสำคัญของอีสานมีความใกล้ชิดกับนะฮะ
คุณทักษิณมาก
วีหนึ่ง
ๆ เลย อืม
ที่สุดถึงขนาดบอกให้ วี หนึ่ง ขอนะฮะให้คุณนะฮะ ภรรยาของ วี หนึ่ง มาเป็น ตัวคนนำแสดงต้องใกล้ชิดมาก
ใช่ อืม
ยังไปเช่าโรงแรมนอนแถวรางน้ำครับ ไม่อยากอยู่แถวบ้านจันทร์ส่องหล้าแล้วอะฮะเห็นไหมฮะ
<chuckles> อืม วันนี้มีภาพออกมาเรียบร้อยแล้ว
คือคุณ
คุณเกียง กันตินันท์
อืมครับมันก็เลยทำให้เห็นว่านี่ถ้าไม่ทำแบบนี้ปั๊บ
อืม
ถ้าไม่ประกาศตัวก่อนเนี่ยมันอาจจะมีเลือดไหลได้แต่ไม่ต้องกลัวผมคิดว่าไอ้สสคุณภาพต่ำไอ้สสที่ไม่มีความสามารถไม่มีแสงนะยังต้องอาศัยบารมีใบบุญเงินของคุณทักษิณและตระกูลชินวัตรไม่ต้องกลัว
อืม อืม
ตอนนี้เป็นโอกาสเลยเพราะว่าในราคาตลาดมืดเนี่ยมันซื้อกัน เจ็ดแปดสิบ เนี่ยเป็นโอกาสในการโกงราคาจากพรรคเลยว่าผมขอเก้าสิบร้อยหนึ่ง
อืม
ก็คือในเมื่อพรรคไม่มีตัวเลือกพรรคมีความจำเป็นต้องอาศัยนักเลือกตั้ง นะครับแต่การได้สองร้อยนั้นเป็นสิ่งที่ยาก
อืม
นอกจากตรึงไม่โต แต่ก็ไม่ตาย ผมอยากจะให้พรรคพรรคเพื่อไทยเนี่ยในเมื่อคุณแพทองธารยืนยันกับสังคมชัดเจนว่าจะไม่เลี้ยวซ้ายแล้วจะไม่เลี้ยวขวาแล้วจะเดินหน้าตรงๆจะทำงานการเมืองแบบใหม่แล้ว
อือฮึ
ขอแค่นี้ ขอแค่ประกาศว่าจะไม่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคภูมิใจไทย
ค่ะ
ประการต่อมาถ้าคุณสมจิตกับผมเคยได้ยินใช่ไหมครับพรรคเพื่อไทยบอกว่าคาโซนคาสิโนเนี่ยดีที่สุดใช่ไหมในเป็นนโยบายที่ดีถึงขนาดมีการแถลงนโยบาย
อืม
ก็อยากได้ใช้นโยบายนี้นะครับรณรงค์หาเสียงต่อได้ไหมนะครับว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะสร้างคาสิโนให้ได้เพื่อแปลนะครับแก้ปัญหาเศรษฐกิจการท่องเที่ยวอยากได้เอานโยบายนี้ต่อ
อืม
ประการต่อมานะฮะที่สำคัญมากในภาวะความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาที่ส่วนหนึ่งนะครับสังคมก็มองว่าตระกูลชินวัตรหรือว่าคุณแพทองธารคุณทักษิณเนี่ยมีความใกล้ชิดกับนะครับสมเด็จฮุนเซน ผมเคยเห็นการสัมภาษณ์ของคุณทักษิณและคุณแพทองธารที่บอกว่า ปัญหาพื้นที่ทับซ้อนในทางทะเลระหว่างไทยกับกัมพูชานั้นจะต้องแบ่งปันผลประโยชน์ ผมก็อยากจะให้เอานโยบายนี้มาหาเสียงด้วย เพื่อที่ยืนยันยืนยันในหลักการว่าคาสิโนก็ดี นะครับเรื่องการแบ่งปันผลประโยชน์บนพื้นที่ทับซ้อนก็ดีเป็นนโยบายที่ดีอย่างไรกับประเทศชาตินะครับอย่าซ่อนเร้น
อืม
พูดและสื่อสารอย่างตรงไปตรงมากับสังคมว่าจะเอานโยบายนี้ไว้หาเสียงเลือกตั้งและจะได้สสอย่างถล่มทลายจากประชาชนที่เห็นด้วยจากนโยบายคาสิโน
ก่อนหน้านี้เขาก็เคยชัดนะคะอาจารย์คะ เมื่อตอนที่เลือกตั้งเข้ามาใหม่ๆเขาก็บอกว่าเขาจะไม่ร่วมกับ เอ่อ พรรคการเมืองที่เกี่ยวข้องกับการรัฐประหาร แต่หลังจากนั้นตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเขาบอกอ๋อนั่นมันเรื่องสองปีที่แล้ว และคิดว่าในครั้งนี้ไม่ว่าจะมีคำสัญญาอะไรเนี่ย มันจะสามารถสร้างความเชื่อมั่นกับประชาชนได้เหรอคะ
คนไม่เชื่อหรอกครับ คนไม่เชื่อที่ผมบอกกับคุณสมจิตว่านี่คือสิ่งที่เป็นความยากลำบากของคุณแพทองธารคุณลืมไปหรือว่าสองปีนี้ปัญหาทั้งหมดมาจากคุณและครอบครัว คุณพ่อของคุณแกนนำของคุณที่ทำให้ประเทศอยู่ในสภาวะแบบนี้ไม่ใช่หรือสองปีที่คุณมีโอกาสที่จะแก้ปัญหาแต่คุณไม่แก้เลยสองปีที่คุณมีโอกาสที่จะทำให้สังคมไทยนะครับมีความเป็นธรรมแต่คุณเอาสองปีอนาคตและโอกาสพวกเราไป
อืม
ให้เฉพาะคนกลุ่มเดียวหรือให้เฉพาะเรื่องของของชั้นสิบสี่ เราเสียอนาคตและเสียโอกาสสังคมไม่เชื่อหรอกครับ
อืมเพื่อไทยเนี่ยไม่ตายแต่จะไม่โต แล้วพยากรณ์ว่าเขาจะแกร่งแค่ไหนคะ
ไม่เกินร้อยก็คือคงจะไม่ตกต่ำเหมือนกับพรรคประชาธิปัตย์นะฮะเพราะว่าถ้าดูแล้ว เขาไม่มีอำนาจไม่ได้ครับคุณสมจิตก็คือในสถานการณ์ในสังคมไทยนะไม่ว่าคุณจะมีเงินร่ำรวยขนาดไหนมีเงินมีทองมีทรัพย์สมบัติขนาดไหนแต่ในภาวะที่สังคมไทยเป็นสังคมอำนาจนิยม
ค่ะ
เงินมันไม่พอ มันต้องเอาอำนาจเงินไปแปลเป็นอำนาจทางการเมืองด้วย
อืม
มันก็ไปสู่จุดเดิมนี่คือปัญหาพอเวลา
อืม
นะเป็นเรื่องของกลุ่มเป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของตระกูลเนี่ยพรรคการเมืองก็ถูกเปลี่ยนจากพรรคกลายเป็นบริษัททางการเมือง อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ทำยังไงในเมื่อเราอยู่ภายใต้โครงสร้างอำนาจการเมืองแบบนี้ครับ
อืม อืม แต่ถ้าเราดูจากที่อาจารย์วิเคราะห์มาเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้ในลักษณะนี้ไหมคะอาจารย์คะว่าจากเดิมเขาเคยเป็นพรรคอันดับหนึ่งใช่ไหมคะหรือแล้วก็ตกมาเป็นอันดับสองเป็นแกนนำอาจจะกลายมาเป็นตัวแปรที่ไม่ว่ายังไง เอ่อ พรรคหนึ่งหรือสองก็จะขาดเขาไม่ได้ยังไงเขาก็ต้องเป็นรัฐบาลจะเป็นอย่างนั้นได้หรือเปล่าอาจารย์คะ
ถ้าเป็นแบบนั้นแสดงว่าก็พรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้แตกต่างกับพรรคการเมืองอื่นไม่ได้วิเศษวิโสอะไรเลยเนี่ยที่ผมพยายามจะทำให้พรรคการเมืองกลับมาอยู่ในพรรคการเมืองคือประกาศเลยเนี่ยเมื่อแกนนำก็ประกาศเองว่าสิ่งที่พรรคประชาชนทำไม่ถูก
อืม
พรรคภูมิใจไทยมีข้อดังเพราะด่างเพราะว่าเรื่องหัวสวเรื่องเขากระโดงในเมื่อคุณมองว่าพรรคอื่นแย่กว่าคุณคุณก็ต้องไม่ไม่ต้องไม่สังฆกรรมสิครับนี่เลยเลยบอกว่าถ้าอยากจะให้อยู่ได้นะ
ค่ะ อืม
อยากจะเห็นคุณแพทองธารประกาศนะครับ ว่าไม่ต้องสังฆกรรมกับพรรคภูมิใจไทยและพรรคนะครับประชาชนนี่คือการวางหลักรากฐานสำคัญของพรรคเพื่อไทยที่สร้างการเมืองอย่างนะครับตรงไปตรงมาสักครั้งหนึ่ง
อืม
ถึงแม้ว่าคนจะไม่ได้ไว้ใจนะว่าสุดท้ายแล้วคุณจะเป็นยังไงแต่
อืม
การที่คุณทรยศ คำพูดผิดคำพูดแต่ละครั้ง มันเป็นการพิพากษาทางสังคมเอง แต่ถ้าแพทองธารสามารถไม่ร่วมกับภูมิใจไทยจริงๆพรรคเพื่อไทยไม่ร่วมกับพรรคประชาชนจริงๆ
อืม
ความไว้เนื้อเชื่อใจของพรรคก็จะกลับมา ผมมีข้อเสนอที่บอกนี่แหละคือถ้าจะพัฒนาพรรคพัฒนาจุดยืนที่ จากของอุดมการณ์ของพรรคก่อน
อืม
ไม่ใช่แบบเออไม่พูดไม่แสดงมันเป็น ทางการเมืองนะเดี๋ยวสุดท้ายก็ไปจับมือกันไอ้แบบนี้มันไม่ได้แตกต่าง
อืม
จากจากพรรคนะฮะ อื่นๆเลยนะโดยเฉพาะโครงสร้างของพรรคในระบบธุรกิจการเมืองนะฮะ
อืม ค่ะ เมื่อสักครู่อาจารย์พูดตัวเลขที่บอกว่าอาจจะมีเรื่องของตลาดมืดอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะห้าสิบเจ็ดสิบอะไรอย่างนี้ก็แสดงว่าการเมืองในสนามเลือกตั้งครั้งหน้านี่เงินจะมีบทบาทมากเหรอคะอาจารย์คะ
มากครับก็คือถามว่าทำไมมีบทบาทมากสองเรื่องก็คืออันดับแรกเลยมันเป็นผลมาจากความล้มเหลวของกกตครับก็คือเราต้องยอมรับว่ากกตชุดนี้เป็นกกตที่สำหรับผมนะ
ค่ะ อืม
ทำงานที่ประสิทธิภาพต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์การมีกกต เปลืองภาษีประชาชนที่สุด
อืม
ไม่มีผลงานในเชิงรูปธรรมที่สามารถ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจสร้างความไว้วางใจได้ในการบริหารจัดการเลือกตั้ง กกตล้มเหลวเป็นที่ประจักษ์ไอ้ความล้มเหลวแบบนี้มันจะนำมาสู่สองเรื่องใหญ่
อืม
คือหนึ่ง การใช้นโยบายแบบประชานิยมแบบสุดขั้วโดยไม่ต้องรับผิดชอบ อันนี้คืออันตรายมากนะก็คือการเมืองที่เดินไปสู่ การเมืองเชิงนโยบายเป็นเรื่องดี
อืม
แต่การทำนโยบายแบบประชานิยมแล้วไม่มีผลความผิดเนี่ย ต่อไปนะเราอาจจะเห็นพรรคเพื่อไทยบอกว่าสองหมื่นหนึ่งหมื่นน้อยไป เพิ่มเป็นสองหมื่นสามหมื่นก็ได้ หรือพรรคการเมืองอื่นๆอาจจะนะครับเกทับกันนะครับเยอะแยะมากมาย ประเด็นก็คือไม่ได้มีความผิดนะครับถูกไหมฮะ จริงๆสังคมวอร์นิ่งตลอดว่าเรื่องนี้มันไม่ได้นะแต่กกต.ก็ไม่ได้ทำอะไรก็เท่ากับว่าเป็นบรรทัดฐานว่าต่อไปพรรคการเมืองใดๆจะแจกเงินอย่างไรก็ได้ด้วยวิธีการต่างๆนะครับดิจิทัลวอลเล็ตสนับสนุนนู่นนี่นั่นนะครับค่ายังชีพ
อืม
ค่าเบี้ยยังชีพเพิ่มขึ้นเป็นหมื่นหนึ่ง บัณฑิตจบใหม่สามหมื่นสมมตินะฮะแรงงานนะครับเพิ่มเป็นวันละพันทำได้ฮะ
อืม
ยืนยันว่าทำได้เพราะบรรทัดฐานนะครับเราเคยท้วงติงกันแต่กกต.ก็บอกทำได้และประการต่อมา ให้ได้ คะแนนมาก่อนให้ได้อำนาจมาก่อนในทางปฏิบัติไม่ต้องทำก็ได้ถูกต้องหรือไม่ เห็นได้จากพรรคเพื่อไทยนโยบายเยอะแยะมากมายพรรคเพื่อไทยก็ไม่ได้ทำแต่พยายามจะไปผลักดันนโยบายที่ไม่เคยเอาไว้หาเสียงอย่างเช่นคาสิโนเห็นไหมฮะ
อืม อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นปัญหาในเชิงระบบแต่กลไกในการดูแลก็คือกกต.กลับปล่อยปละละเลยเท่ากับว่านั่นคือการสร้างบรรทัดฐานให้พรรคเนี่ยสามารถทำนโยบายประชานิยมรับกันเกทับกันเนี่ยได้อย่างนะครับเต็มที่ประการหนึ่งประการที่สองพอกลไกการบริหารจากการเลือกตั้งล้มเหลวจากกกต.เนี่ยมันก็กลับไปสู่เรื่องเดิมว่าการใช้อำนาจเงิน
อืม
ตอนนี้นะครับบรรดาสสบ้านใหญ่ทั้งหมดก็เล็งกันแล้วครับว่าพรรคไหนจะให้เท่าไหร่ ราคาในตลาดอยู่ตั้งแต่ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบซึ่งส่วนนี้ที่ผมบอกว่าคนที่กำลังจะย้ายจากพรรคการเมืองต่างๆอย่าเพิ่งย้ายนะรอดูราคากันก่อน
อืม
เสนอราคากันไปก่อนเลยฮะเจ็ดแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งเสนอให้เต็มที่เลยนะฮะเพราะว่านายทุนพรรคนะผมเชื่อว่าแต่ละนายทุนนะกระเป๋าใหญ่และมีเงินเยอะพอที่จะจ่ายด้วย
ถ้าห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบนี่รวมกันแล้วใช้เงินมหาศาลกันนะคะแล้วสุดท้ายมันจะต้องถอนทุนยังไง
มันเป็นระบบ มันเป็นระบบสัมปทานการเมืองครับก็คือประเทศไทยเนี่ยถ้าเรามีเงินสักหมื่นล้านหกหมื่นล้านเนี่ยเราก็สามารถสัมปทานอำนาจได้มันเป็นระบบธุรกิจ
อืม
คือธุรกิจทั่วไปคือการลงทุนนะครับทำธุรกิจหากำไรการเมืองไทยก็เป็นระบบธุรกิจนะแต่เป็นระบบธุรกิจของกลุ่มทุนขนาดใหญ่ไม่เหมือนนะครับกับการลงทุนขนาดเล็กนะครับทำของขายตามตลาดแต่เป็นลงทุนขนาดใหญ่เพื่อไปหวังผลในการกำหนดในเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ของตัวเองหรือต่ออายุสัมปทานเอื้อประโยชน์ของกลุ่มทุนตัวเองหรือเข้าไปแสวงหาผลประโยชน์จากโครงการต่างๆในภาครัฐอันนี้มันเป็นธุรกิจการเมืองที่อยู่ในระบบการเมืองไทยและอยู่กันจนเป็นวิถี
อืม
เวลาพูดกับประชาชนก็จะพูดนโยบาย ปัญหาสาธารณะนู่นนี่นั่นผม ต้องการเปลี่ยนแปลงนู่นนี่นั่นนะแต่ข้างหลังไมค์ เงินทั้งนั้นแหละครับ
อืม <chuckles> ก่อนหน้านี้อาจารย์มองการเมืองว่ามันมีโครงสร้างสามเส้าอยู่ใช่ไหมคะ และตอนนี้เนี่ยในสนามการเมืองครั้งหน้าอาจารย์นิยามหน่อยว่ามันจะเป็นยังไงคะ
ใช่ครับ ข้างหน้านะครับก็ยังเป็นแบบนี้ครับก็ยังเป็นสามเส้าแบบนี้แต่เสถียรภาพอำนาจนะครับของฝั่งอนุรักษ์นิยมเนี่ยจะมีเสถียรภาพอำนาจมากขึ้น
อืม
จะเป็นจะมีความมีเอกภาพมากขึ้นเพราะเขาเริ่มลงหลักปักฐานได้
อืม
เขาเริ่มมีพรรคที่เขาไว้ใจได้และก็พรรคที่เขาไว้ใจได้นั้นก็มีคะแนนนิยมที่สูงขึ้นมีกระบวนการกลไกในการจัดการอำนาจที่ดูแล้วว่านะครับสามารถที่จะรักษาอำนาจได้อีกนาน กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองก็คือกลุ่มของปีกพรรคประชาชนก็ยังมีอยู่ครับแต่อาจจะไม่ได้นะครับมีกระแสเหมือนกับอย่างที่ผ่านมา
อืม อืม
และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มพรรคเพื่อไทย ก็จะต้องดูว่าหลังจากนี้ไปว่าพรรคเพื่อไทยจะวางสถานะทางการเมืองแบบใด เพราะก่อนหน้านี้พรรคเพื่อไทยที่มีอำนาจ
อืม
ก็ได้นะครับอ่าอำนาจหรือว่าได้สัญญาณ ในภาวะที่ปีกขวานี่เขาไม่มีตัวแทน แต่วันนี้เขามีแล้วเขาไม่มีความจำเป็นต้องใช้บริการแต่โครงสร้างสมการนี่จะอยู่อย่างนี้ไปอีก สักระยะหนึ่งนอกจากพรรคเพื่อไทยนะ ก็คือไม่ไม่ทำแบบเดิมจริงๆก็คือ มันไงไม่ไม่สู้ไปกลับไปอ่ะ
อืม
เป็นการเมืองแบบเอาจริงเอาจังจริงๆในการต่อสู้นะครับรักษาหลักการประชาธิปไตยกลับไปหาหลักการเชิงอุดมการณ์แล้วก็อาจจะมีข้อเสนอที่นะครับปฏิรูปเชิงโครงสร้างคล้ายๆกับพรรคประชาชน ถ้าเพื่อไทยสามารถชิงอุดมการณ์นี้มาได้พรรคเพื่อไทยจะเป็นพรรคที่โตได้ โตได้นะครับแต่ต้องชิงเงื่อนไขนะหรือว่าข้อเสนอที่คล้ายๆคลึงกับพรรคประชาชนอย่างเช่น
อืม
การเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างครั้งใหญ่ในทางเศรษฐกิจสังคมการเมือง การแก้กฎหมายสำคัญสำคัญนะครับคือ ในภาวะที่พรรคประชาชนตกต่ำพรรคเพื่อไทยจะต้องใช้โอกาสนี้นะครับสร้างทางเลือกให้เห็นว่า
อืม
พรรค ประชาชนนั้นมีเงื่อนไขอะไรหลายอย่างมาเลือกพรรคเพื่อไทยดีกว่าที่มีลักษณะนโยบายที่คล้ายคลึงกัน แต่นั่นนะครับแต่ถ้าเกิดว่ามองไปในแง่กลุ่มทุนเนี่ยกลุ่มทุนจะกล้าหรือไม่ที่จะเอาด้วยกับจุดยืนหลักทางหลักการแบบนี้ซึ่งผมประเมินว่ากลุ่มทุนไม่เอาด้วยหรอกเพราะกลุ่มทุนไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงอะไรมากมายนอกกว่านอกจากหากำไรให้แก่ตัวเอง
อืม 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 ค่ะ
เหมือนกับ
ได้ค่ะอาจารย์ ค่ะ
เหมือนกับเหมือนกับไอเหมือนกับไอ้พวกคนเดือนตุลาที่อยู่พรรคเพื่อไทยครับอย่างนั้นนะครับ
ค่ะอาจารย์
เวลาสิบสี่ตุลาหกตุลาก็จะมีอุดมการณ์แข็งกร้าวมากครับ
<chuckles> อืม
แต่พอกลับพรรคไปก็ก็ ก็ฟังนายทุนนะฮะนั่นนะครับของจริง
อืม